อยากเป็นเด็กน้อยที่ไม่ต้องมัวแต่ไขว่คว้าความสุขที่ไกลอยู่ลับตาถึงแม้จะคว้ามันมาก็สลายอยู่ดี ก็เพราะไม่มีอะไรที่แน่นอน อยากกินขนมอมลูกอมให้ใจหวานไม่ต้องมาคิดแต่เรื่องงานไม่ต้องคิดหาหนทางให้ชีวิตวันต่อไป ฉันอยากมีหัวใจที่เป็นเด็ก โอ้เจ้าเด็กน้อยคนนั้นก็คือคนเดียวกัน
คลิปเดิมครับกรงเก่ากรงเดิม อาทิตย์นี้ก็พบกันนะครับ ก็ยังหาคู่อยู่นะครับ เจ้าเด็กน้อย ก็5 นาทีนะครับผม5 นาที 22ครับ ก็ไก่ ยังไม่เต็มที่นะครับ ไก่ผัดขนอยู่ ก็ตอนนี้ก็มีเยียมี2 ตัวนะครับผม มีเด็กน้อยกับเจ้าเหมย เจ้าเหมยลูกกุหลาบก็เลิกเล่นไปแล้ว เอาไปก็ ไม่ค่อยเล่น มาดูลูกไก่ครับผม ลูกไก่ลูกเจ้าเด็กนะครับผม ตัวผู้ ไม่ได้เรื่องนะแต่ว่าตัวเมียโอเคเลยนะครับเนี่ย ตัวเมียสู้ดีเลยครับตัวเมียตัวนี้นะครับผม คิดว่าจะเป็นตัวผู้นะ แต่ออกมาเป็นตัวเมียเฉยเลยครับ โอเคเลยครับตัวเมียตัวนี้มันสู้ดี คนละเรื่องเลย ไอ้ตัวผู้นะครับ รอกันนะครับ ถ้าปกตินี่ถ้าเป็นเจ้าเด็กมันร้องแล้วนะครับตัวเท่านี้มันร้อง เริ่มจะร้องตอนเช้าแล้ว อันนี้มันไม่ร้องเลย ก็รอดูตอนโตแล้วครับผม ไก่ดีเป็น พ่อแม่ดีแต่ ลูกไม่ดีก็มีเยอะแยะครับผม
ดูให้มันมีความแตกต่างบ้างนิดนึง
ดูเจ้าเด็กครับผม อะไรมัน ไม่ขยันร้องแล้วโอ้โห เหมือนลูกมันเลยครับชอบจิกมือ ลองดูเลย
ก็ได้อยู่นะ
ลองดูลูกคนนี้ครับอ้าวชอบจิกมืออาจจะเก่งก็ได้
มันก็ไม่ได้
<laughs> พูดไปงั้นนะครับ เด็ก ยก
สองตัวนี่ค่ะ